จ๊ะ บ่ดิ้นลูกส่ง จับเอาดีๆ จับเอาดีๆ อิ่มเลย เอ้า อิ่มแล้วถิ่มโลด ทูจ้าแน่ จ้า เฮ็ดให้จ้า จ้าแน่กว่า ทูจ้าแน่ ทูจ้า เอ้า ว่าสิฮือ ทูจ้า สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย สิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อ ป้าลุง จ้าแน่ลูก วาสนา ทูจ้า ทูจ้างามๆ เอ้ย สาวเขียวห้างเอ้ย ให้จ้ากับบ่จ้า ให้จ้ากับบ่จ้า สาวเขียวห้าง <laughs> ขึ้นมาลูก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ใส่ผ้าน่ะลูก เฮ้อ เอ้ย พาไปซื้อเผอ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแพน่ะ เฮ้ย หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู หันหน้ามาหาแม่จ่อยดู พี้ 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 หันหน้ามาหาแม่จ่อยพี้ หันหน้ามาหาแม่จ่อยพี้ เบิ่งดมได้ดอก ย่างเจ็บเจือ ไผสิแยก ย่างเต็มๆ โลด อย่าไปเด้ อย่าไปเด้ ผ้าบ่ได้อยู่ทางนั้นเด้ มาพี้ลูก มาพี้ บ่นอนนะบ่ บ่กินนะบ่แม่มนะ นอนหากะตื่น มาพี้เอ้ย ติฮะ อู้ อู้ เก่งแท้ ตึ๊ด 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 อะจ๊ะ อะน้อย น้อย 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 อะน้อย น้อยเด้อ น้อย น้อยเด้อ อะเต้นให้ป้าลุงมึงอะค่ะ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ เมลอน เมลอน เมลอนเลยบ่
Welcome to the push game.
ฮะ กดดู กดดู นี่ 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 เฮ็ดลงสิ นี่ กดเอาลูก กดเอา ปิ๊บ อุ้ย เก่งแท้ หั่น อู้ อุ้ย หมาเห่าหมาลูกอะ ฮ้องอะไร ฮ้องหมา แมวเด้ แมว แมวฮ้องอะไร แมว แมว หมาเด้ เอ๊ะ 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 หมาเห่าเด้ ฮู้ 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 เอาลูก เอ้า ถิ่มแฮงแท้ มันเพเด้ค่ะลูก เอ้า กระต่าย เอ้า บ่มักบ่ ลูกถิ่มโลด ลักมันแน่ ลักมันแน่ บ่ได้ลักบ่ โอ้ ตัวนี้บ่ลักตัวนี้เนาะ เบิ่ง เบิ่งแม่กดให้ นี่ นี่ ข่มลงสิ นี่ อยากได้อันนี้กะยาก เอื้อยมีนามันง่าย พี่จ่อยได้ซื้อให้ บัดดิ้น บัดบ่ดิ้น ທຸຈ້າແນ່ລູກ ທຸຈ້າແນ່ ທຸຈ້າແນ່ກວ່າ ບໍ່ທຸຈ້າພໍດີຫັ້ນນະ ໃຫຍ່ບັດຍັງບໍ່ທຸອັນນີ້. ທຸຈ້າປ້າລຸງເບິ່ງນະກວ່ານີ້ ປ້າລຸງເບິ່ງອີຫຼ້າໄດ ວາສະໜາ ວາສະໜາຕາກົມ ຫັ້ນ ເພແລ້ວ ເຮີ້ຍ ເພແລ້ວ ເພແລ້ວ ວາສະໜາຕາກົມເອີຍ. ໃສປ້າປ້າ ຮ້ອງພໍ່ດູ ພໍ່ ວາສະໜາ ພໍ່ຈ໋າ ຮ້ອງໃຫ້ໄດ້ ຮ້ອງພໍ່ນະ. ລະວັງພາຮ້າຍເດີ້ ຫຼິ້ນໂທລະສັບພາເດີ້ ໂທລະສັບພາຍັງເພຢູ່ ພາຮ້າຍເດ້. ເອີ ພາຊິຮ້າຍແລ້ວ ນີ້ໂທລະສັບພາເພເບິດເລີຍຫະ ມາ. ຢ້ານພາຮ້າຍ. ເອີ ມາ ແມ່ຊິກົນໃຫ້ມາ. ເອົາ ເອີ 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 ຂອບໃຈເດີ້ລູກເດີ້ ຂອບໃຈເດີ້. ແລ້ວ ຫາຍແລ້ວ ຫາຍແລ້ວ. ທຸຈ້າແນ່ ທຸຈ້າປ້າລຸງແນ່ ທຸຈ້າປ້າລຸງແນ່ລູກ. ລັກແມ່ຈ່ອຍອີກແລ້ວ. ຫຶ ລັກບໍ່? ລັກບໍ່? ໂອ້ ລັກບໍ່? ລັກບໍ່? ລັກແຮງບໍ່? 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 ຮະ? ແມ່ຈ່ອຍກໍລັກອີຫຼ້າຄືກັນ ແມ່ຈ່ອຍກໍລັກອີຫຼ້າສຸດຫົວໃຈເລີຍ. ລັກໝາກກະດອງໃຈເລີຍ ອັນນີ້ນັ້ນ. ເຮີ້ຍ ຄົນແຂ້ວຫ່າງ ຄົນແຂ້ວຫ່າງ. ພໍ່ບຸນມາວ່າເຈົ້າຂີ້ຮ້າຍ ແຂ້ວເຈົ້າບໍ່ຂີ້ຮ້າຍຫະ? ຮະ? ຮະ? ປ້າປ້າວ່າເຈົ້າແຂ້ວຂີ້ຮ້າຍໄດ໋. ຢ່າໂຍນນະລູກ. ໃຊ່ພານະ ພາໄປເກັບຜ້າບໍ່ ຫຼືໄປພາຢູ່ກະຕູບນ້ອຍບໍ່? ຫັ້ນ ງົວມາອີກແລ້ວ. ຈຸບ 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 ຈຸບ.
อีหล่าอยากไปย่างบ่ อยากไปทางใด อยากพุ้นบ่ อยากย่างเอาพุ้น ไปซะไป แม่พาไป ไป ไปบ่ อยากไปย่างบ่ ไปซะไป มา มา ไปบ่ ไปบ่ อยู่ตารางน่ะ ไปบ่ ลูกสิไปบ่ ฮะ เจ้าอยากไปย่างบ่ เออ เต้นบ่ เต้นบ่ เมลอน เมลอน เมลอนเลย เฮ้ย เฮ้ย เจียวแต่แพงแม่จ่อยแท้ เจียวแต่แพงแม่จ่อยแท้ อู้ จุ๊บจุ๊บอีกอันนี้ จุ๊บจุ๊บอีกอันนี้ ปะ ปะ ไป แม่สิพาไปย่างไป ไปอยู่บ่ เอ้า นอนบ่บัดนี้นะ บ่ไปบ่ ฮะ บ่ไปบ่ย่างจ๊ะนะ ไป สิพาไปย่างจ๊ะนี่ไป ไป เอาเกิบไป ไปเอาเกิบไป สิย่างจ๊ะนะไป ใส่เกิบลูกนะ ไปสิให้อุ้มบ่ซะ บ่ ไปสิให้อุ้มบ่ซะลูก ย่างจ๊ะก็ย่างนะ ฮะ หาลาวผ้าก็บ่ว่างอยู่นี่ ตากผ้าเต็มเลย ย่างอะไรบัดนี้ ย่างมาโลดบัดนี้ จ๊ะ ย่างเด้อ อย่านั่งเด้อ อย่านั่งเด้ อย่างจ๊ะนะแม่ เฮ้ย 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 จ๊ะ เชะเว้ย ไอโอ ไอตูน ใช่โอตูน เสาเฮือนเพดอ่ะ จ๊ะ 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 มาย่างพี้ว่า มา แม่สิให้ย่างมา เดี๋ยวแม่ฮูด อยากดิ้นอยู่หั่นบ่ มาพี้ มาจับอยู่พี้ มา แม่สิฮูดผ้าให้ข้างหนึ่ง มา เอา บ่อยากออกจากเสาพี่น้องเอ้ย เจ้าอยากดิ้นอยู่นี่บ่ เจ้าอยากดิ้นอยู่นี่ บ่จับบ่นี่ บ่จับบ่ตัวนี้ บ่จับบ่ราวผ้านี่ อยากอยู่หั่น ฮะ บ่มาจับบ่ตัวนี้ บ่ลูก นี่ บ่มาจับบ่ มาไหนแม่ ขูดเลขบ่ ขูดเลขบ่ในเสานะ มีบ่เลข ไปไสแล้ว ไปไส มาพี้ มา แม่สิเอามือให้จับนี่ นี่ มา มาจับราวผ้าไว้ จ๊ะ เบิ่งเสาเคเด้อ เด้อ เคาะเด้อ เบิ่งมันหักเด้อ อย่าจับ อย่าจับ ส่งพ่อบุญนะ แม่มาหาไผ เฮ้ย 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 <laughs> เก่งแน่นี่ มาพี้ลูก มาพี้ บ่จับทางหน้า มาพี้ มาทางพี้ แม่สิดูดเสื้อผ้าให้นี่ มา นี่แม่ดูดเสื้อผ้าให้เลย มาทางนี้ ทางนั้นมันยังบ่แห้ง มาพี้ บ่จับผ้าให้ค่ะ เอาผ้าสิให้ เอาหมุนยังเสื้อผ้าแล้วมาพี้ พี้ มาทางพี้นี่ นี่แม่รื้อเสื้อผ้าให้เลย ทางนี้มาไว มานี่แม่ มาพี้ นี่มาจับข้างนี่ โอ้ย พามาเลย ไอ้พามาเลย แม่นบ่ไอ้พา แม่นบ่ไอ้พา ไอ้พามาไล่บ่ ไอ้พามีแต่ขี้ตมจ้ะ นี่ไอ้พามาบ่ไล่ซ้ำ ไปชุกรถเชยไอ้พาไป ไป เฮ้ย ไปชุกรถเชยไอ้พาไป ใช่พานะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย ขี้ตมบ่ ไอ้พามาแล้ว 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 พาก็ไปอูมาแต่ไสนี่จ้ะ
เอานี่เด้อ
ไล่มันนะลูก ไล่มัน ไล่มันมานะ ฮะ ไล่มันไหม ไล่ไป จับดีๆ ลูก จับดีๆ ล้มนะฮะ มื้อนี้ตากผ้า มันอยากแดดแน่พี่น้อง ได้ปั่น เด้ ผ้าเปิดน้ำอยู่น่ะ พี้ พี้ ทั้งลุ่มพี้แล้วลูก
โอ้ย ยุงมาให้นะคุณ ยุงมันมาเข้ามา
ได้บ่
คนก็จะไปกันแล้ว
อย่าไปให้ลูกเปียกเลยค่ะ มาเลยมิ เปียกนะฮะ บู้ ขี้ตมตกเป๊ะๆ ออกพุ้นน่ะ เบิ่งพาล้างรถ บ่ไปดอก ขี้ตมถืกได้ อาเชียน เอ้า หมุนไปสังเด้ แม่บอกให้หมุนก็ยังหมุนไป อุ้ย ลูกเอ้ย ขี้ตมถืกแล้ว เอ้า อยากล้างรถนำพาบ่ ให้พาเฮ็ดหยัง ฮะ ย่างไปได้ไหม ย่างไปได้ไหม ทำตัวอยากดินน้ำนำเขานะ ย่าง ย่างจ้ารถ ย่างรถไป ย่างหาพาเรา ผู้พาล้างรถ โอ้โห ไป ย่างนะแม่ อุ้ย น้ำไหลมาแล้วนะ น้ำไหลมาแล้วเว้ย ดู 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 หั่น หั่น เป็นสิไหลมาฮอดอีหล่าเลย นี่ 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 ยับนะแม่ ยับนะแม่ ยับนะแม่เด้อ เจ้าอยากดินน้ำบ่ แม่เพิ่งอาบให้เมื่อกี้นี้ แม่เพิ่งอาบแล้วบ่อาบเลย ใช่สิอาบเรื่อยแท้ เปียกแล้ว เออ อิหยังน่ะ เห็นยังคือ เออ เออ อย่าดึง อย่าดึง โชว์พุงนะฮะ ไป ไปอยู่ไป อุ้ย ล้มเลยลูก อย่าปะมือไหม อยู่ไม่พาไป
มาแม่
มาแม่
ไปสิ มาพี่
มาแม่กวนหนึ่งละ
ย่างมาพี่
ฮ้องแม่ ฮ้องแม่ เอ้ย พามาเอาข่อยแน่จ้ะ พาเอ้ย มาเอาเฮาแน่จ้ะ เฮ็ดได้บาดนี่ มาแม่ เขาก็บ่มาบาดนี่
เอาไว้ได้ ไปป้านี่
เห็นไหม พาไปบึ้นปะนะฮะ เฮ็ดได้บาดนี่ <laughs> ผู้ย่างหาผ้าไป ผู้ไป ไป ไป หาผ้าเลย ไป โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามารับชม โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเด้อ พาวาสนาลงมายืนย่างมื้อนี้ก็อาจจะบ่งามตาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซักผ้ามื้อนี้จะเต็มแน่มื้อนี้ อาจจะบ่โล่งแน่มื้อนี้ บ่อนอีหล่าจับกะทูจ้าเลยเด้อ จ้าบ่ โดย ไป ไป แม่พาไปหาผ้าไป จ้าเด้อ โดย โอ้ย งามแท้อันนี้ จ้าก็เป็นอันนี้เด้อ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี